สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ สำหรับคนรอรักเก่าเนาะประจำเดือนสิงหาคมนี้ว่าคนรักเก่ากลับมาไหมนะคะ แล้วก็จะมีแยกย่อย 12 ราศีค่ะว่าราศีใดมีเกณฑ์จะกลับมาบ้างนะคะ อันนี้ก็ต้องไปดูกันที่ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ จะมี time stamp เอาไว้อยู่นะคะ เผื่อใครอยากจะไปดู เลื่อนไปดูเลยก็ได้ หรือว่าจะดูพื้นก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ฝั่งของชาวธาตุน้ำที่รอรักเก่านะคะ ว่าเดือนสิงหาจะเป็นยังไง Nine of Pentacles ค่ะ 3 เหรียญอะตัวคุณเองค่อนข้างจะปล่อยชิลได้มากขึ้นแล้วนะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาค่ะ และเป็นคนที่ถูกใจด้วย และบางคนมีโอกาสที่จะได้ยินข่าวสารข่าวคราวสัญญาณบางอย่าง เกี่ยวกับคนเก่าเข้ามาในช่วงของปลายเดือน นะคะ แต่ตัวคุณค่อนข้างจะปล่อยชิลปล่อยเบลอและแทบจะไม่ได้สนใจอะไรกลับก็กลับไม่กลับก็ช่างฉัน มีคนใหม่ถูกใจเข้ามาฉันก็เปิดใจค่ะ เสียโอกาสทำไมทำเพื่อนะคะ ฉันก็คุยจ้ะเก๋ๆแค่นั้น ชิลๆค่ะ ฝั่งคุณคือชิลมากนะคะ แต่ถามว่าคนเก่า ก็ยังอยู่ในใจแหละ แต่แค่แบบ ฉันก็ไม่อยากพลาดโอกาสไหมล่ะ ฉันก็เปิดโอกาสสินะ อะไรอย่างนี้ ฝั่งคนเก่าเราเป็นยังไงบ้างคะ Page of Cups ค่ะ Page of Wands 5ไม้เท้า หัวหมุนค่ะ บอกเลยนะคะว่าค่อนข้างจะหัวหมุน ชาวธาตุน้ำและชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะ ฝั่งเขามีนกรกฎหรือพิจิกเมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เขาพยายามที่จะแบบว่าแต่งตัวหล่อสวยนะคะ เช็คเรตติ้งขั้นสุด แต่ในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ไม่ว่าจะมีแฟนหรือมีคนคุยค่อนข้างเด่นนะคะ มีแฟนหรือมีคนคุยจะมีประเด็นทะเลาะกันในเรื่องของการหึงหวง การยึดติดตัวติดกันจะต้องนู่นต้องนั่นต้องนี่จุกจิกจู้จี้สารพัดอย่างนะคะ เขารู้สึกว่าสถานการณ์ทำไมมันไม่เหมือนช่วงแรกๆทำไมไม่เหมือนช่วงก่อนหน้านี้เลย รู้สึกว่าช่วงหลังๆมีปัญหาเยอะ เบื่อแล้วนะคะ เริ่มเบื่อละ ปัญหาเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนู่นนะคะ ฉันอยากจะเปลี่ยนทิศทาง คนใหม่เหลือเกินหรือใดๆนะคะ ฉันเบื่อความสัมพันธ์ที่ฉันเป็นอยู่ ขยายค่ะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณฝันดีกลั่นแกล้ง สองจิตสองใจ ความภาคภูมิใจ คุณรู้สึกว่าคุณเองก็มีความ เขาเรียกว่ามีความรักตัวเองมากขึ้นนะคะ มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นว่าฉันก็มีดีนะ ฉันก็สวย ฉันก็หล่อ ก็มีคนมาถูกใจฉันนี่ ฉัน ก็ไม่ได้จะต้องมีแบบว่าไปจมกับคนเก่าอะไรเบอร์นั้นนะคะ แต่ถามว่ายังอยู่ในใจไหมคนเก่าก็ยังอยู่ในส่วนหนึ่ง 1/4หรืออะไรอย่างเงี้ย ฝั่งเขาค่ะ คุณใส่รักยืนยาวฉุนเฉียวติดสินบน เขามองว่าความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่มันจะสามารถที่จะสานความสัมพันธ์ไปได้นะคะ หรือถ้าสานความสัมพันธ์อยู่ก็อาจจะสามารถแบบพัฒนาหรือมีความมั่นคงได้ แต่กลายเป็นว่าช่วงนี้นะคะ มีแต่เรื่องของอารมณ์หงุดหงิดโกรธ ความรักกลายเป็นความเกลียด ความรักกลายเป็นความรู้สึกไม่ชอบ ความรักกลายเป็นความเบื่อ ความรักไปกลายเป็น energy บวกกลายเป็น energy ลบ นะคะ ไม่ได้ดั่งใจ เลย เนาะ ต่อไปค่ะ เรามาดูว่าความคิดความรู้สึกที่คนเก่ามีต่อคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง Page of Cups ค่ะ High Priestess Hermit เอาจริงๆปะ เขายังคิดถึงนะ แต่เป็นการคิดถึงแบบแอบๆ แบบแอบซ่อน แบบแอบๆ เท่านั้นค่ะ หรือถ้ากลับมาคุยก็จะเป็นคุยแบบแอบๆ เป็นคนในความลับ แล้วก็ไม่บอกความจริงกับคุณว่าตอนนี้เขาคุยกับใคร คบกับใครอย่างไร ปิดบังซ่อนเร้น แอบส่องคุณนะ ทำได้แค่นี้ ไม่ take action อะไรมากกว่านั้น หรือถ้า take action ก็ต้องคุยกันแบบลับๆอ่ะ ซึ่งคุณจะโอเคจริงๆหรอ นะคะ ต้องแอบมาคุยด้วยนะ ประเด็นน่ะ ดูเขาจะไม่ได้กล้ามากสำหรับคนปัจจุบันของเขานะคะ หรือเขาต้องการจับปลาสองมือนั่นเอง ฝั่งคุณค่ะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา Page of Swords ลังเลใจนะ จะกลับไปดีหรือเปล่าถ้าเขากลับมานะ ถ้าเขากลับมาหาเราจริงๆ เราจะกลับไปไหม เพราะปัจจุบันของคุณ คนคุยปัจจุบันของคุณ หรือคนที่เข้ามา หรือกำลังจะเข้ามาเนี่ย ค่อนข้างจะ fulfill คุณได้ดี ค่อนข้างจะเติมเต็มคุณได้อย่างมีความสุข ฉะนั้นมันเป็นความรู้สึกว่า หรือฉันควรกลับไปเหรอ เธอมีค่าขนาดนั้นจริงๆเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เริ่มมีคำถามในเชิงนี้ กับใจของตัวเอง นะคะ ทีนี้ขอดูข้อความในใจเขาหน่อย ข้อความ ในใจเขาถึงคุณนะคะ Happiness is my priority นะคะ ความสุขคือสิ่งสำคัญอันดับแรกของฉัน ฉะนั้นสิ่งไหนที่ทำให้ฉันมีความสุข ฉันก็จะเอนเอียงไปสิ่งนั้น ฉันน่ะอยากจะเลือกเธอนะ ธาตุน้ำ ฉันรู้สึกแบบเดียวกันกับเธอนั่นแหละ ฉันก็ยังรักคุณอยู่ เหมือนเขามองว่าคุณยังรักเขาอยู่อ่ะ เหมือนเขามองว่าอย่างไรถ้าเขากลับไปคุณก็ยังอยู่ตรงนั้น มั่นใจเหลือเกิน ฉันน่ะไม่อยากจะสูญเสียเธอไปหรอกนะ ไม่อยากเสียใคร ปัจจุบันที่เขามีอยู่เขาก็ไม่อยากเสีย เขาไม่อยากเสียใครเลยสักคน นะคะ นี่คือความเป็นเขา ดูต่อกันที่บทสรุปนะคะ บทสรุปเป็นยังไง กลับไม่กลับอย่างไรบ้าง ไพ่บอกอะไร Hangman บอกเลยว่าตัวคุณไม่จำเป็นจะต้องห้อยตัวเองนิ่งแบบนี้นะคะ โอกาสใหม่เข้ามาคว้าไว้ค่ะ อย่าไปวางความหวังความฝันทุกสิ่งทุกอย่างกับคนเก่า นะคะ เหมือนไพ่บอกว่าหนังสือเล่มเก่าอ่ะ เขายังคงเหมือนเดิม เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงดีขึ้น นะคะ เขายังคิดถึงเราอยู่ก็จริง แต่มันเป็นความคิดถึงในเชิงที่เขาคิดถึงความสุขของตัวเอง เขามีความสุขสิ่งไหน เขาจะนึกถึงสิ่งนั้น และเขาจะเข้าหาสิ่งนั้น เมื่อไหร่ที่เขาเจอความสุขที่ดีกว่า หรือความสุขที่มากกว่า เขาก็จะเอนไปทางนั้นนะคะ ไพ่บอกว่าให้เราเปิดใจเห็นไหม keep an open mind นะคะ เปิดใจ ใครใหม่ๆดีๆเข้ามาเปิดใจ คนที่รีทรีตห่างกันไปให้อภัยเขา อโหสิกรรม แล้วเราเดินหน้าต่อในทิศทางของเรา ถ้าเขาจะกลับมา คุณก็ลองชั่งใจดูว่า ความสุข ความต้องการ สิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่อยากได้นะ แต่สิ่งจำเป็นในชีวิตของเราคืออะไรอะ เขาคนนั้น หรือความสัมพันธ์ดีๆ อันไหน ที่คุณต้องการในชีวิตจริงๆนะคะ ต่อไปค่ะ แยกย่อย 12 ราศีว่าราศีใดมีเกณฑ์ที่จะกลับมาบ้างนะคะ ตั้งแต่เมษถึงมีนเนาะ หรือไพ่จะสื่ออะไรกับคุณและเขานะคะ เริ่มที่เมษ เมษกลับมาไหมคะ กลับมาหาธาตุน้ำไหม The Sun โอ้โห สำหรับคนนี้มีการเริ่มต้นใหม่ มีการ move on แล้วนะคะ มองว่าเขายังไม่กลับมา ในเดือนสิงหาคมนี้ ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง นะคะ ต่อไปค่ะ พฤษภ Temperance วิกลับมาไม่ได้นะเนี่ย มีกำแพงนะคะ กำแพงจากคุณหรือกำแพงจากเขาหรือมีอุปสรรคระหว่างกลาง เพื่อนคุณไม่ชอบเขา เพื่อนเขาไม่ชอบคุณหรือครอบครัวหรือคนรอบข้างหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ support ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ฉะนั้นการกลับมาก็ค่อนข้างจะยากเย็นนิดหนึ่ง นะคะ ไปต่อค่ะ เมถุนกลับมาไหม สองดาบ หรือจะมีความลังเล มีความสับสน นะคะ ถ้ากลับมาจะกลับมาแบบที่คุณไม่คาดคิด และกลับมาเนี่ยเขาจะกลับมาด้วยประเด็นปัญหาด้วยอะ เหมือนเขาเจอปัญหาเจออะไรมานะคะ นึกถึงคุณอยากกลับมา มองว่าคุณน่าจะ support ใจเขาได้ นะคะ ต่อไปค่ะ กรกฎ กรกฎกลับมาไหมคะ Empress นะคะ 6 ดาบ Ace of Swords สำหรับคนคนนี้นะคะ เขามีการเดินหน้าต่อแล้ว นะคะ และถ้ากลับมาจะต้องมีประเด็นกับคนปัจจุบัน ซึ่งเขาก็มีคนปัจจุบันที่คุมอยู่เช่นเดียวกัน นะคะ และตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะมีความรักตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ เติมเต็มตัวเองได้แล้วอะ ฉะนั้นจากหน้าไพ่ Empress ของคุณน่ะค่อนข้างจะไม่ค่อยแคร์สื่อแล้วอะ สิงห์ค่ะ กลับมาไหมคะ เจ็ดดาบยังสอดส่องคุณอยู่นะคะ สอดส่องแต่ยังไม่ได้ทำอะไรส่องแล้วเจ็บ น่าจะส่องแล้วเห็นอะไรบางอย่างว่าคุณเองมีการ move on คุณเองมีชีวิตที่ดี และเขาก็ไม่กล้าบากหน้ากลับมานะคะ อับอายค่ะ ชีวิตไม่ดีเท่าคุณนะคะ ต่อไป กันย์ค่ะ กันย์กลับมาไหมคะ Queen of Pentacles นะคะ อุ้ยมีการปิดกั้นการบล็อกยากค่ะสำหรับคนคนนี้นะคะ เขายังไม่ปิดกั้นเขายังไม่ได้ลดกำแพงของเขานะคะ เขายังไม่พร้อมที่จะคุยนะคะ ในชีวิตเขามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะต้องแบกรับ ที่ต้องจัดการแล้วเจอเรื่องราวค่อนข้างที่จะหนักหน่วงในช่วงนี้ด้วยนะคะ ไปต่อที่ตุลค่ะ สองเหรียญ สี่ดาบ The World Devil คนคนนี้มีการ move on แล้วนะ แต่ก็มีคิดถึงอยู่บ้าง และถ้ากลับมาจะกลับมาในลักษณะของตัวเลือกนะคะ หรือมีพันธนาการห้อยติดมาด้วย หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อน หรือกลับมาด้วยผลประโยชน์ด้วยก็เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะพิจิก Ace of Swords นะคะ King of Pentacles กลับมาไหมอะ เขายังคิดถึงคุณนะ แต่ยังไม่ได้มีการ take action อะไรกลับมา ยังคิดถึงคุณ ยังคงเป็นห่วงคุณอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆนะคะ ไปต่อค่ะที่ธนู ธนูกลับมาไหมคะ Hangman เขามองว่าเขาไม่น่าจะทำอะไรได้แล้วอะในความสัมพันธ์ เขามองว่าไม่น่าจะทำอะไรได้ ไม่น่าจะแก้ไขอะไรได้นะคะ เขามองว่าทุกอย่างจบก็คือจบเดินหน้าต่อนะคะ อะไรผ่านมาผ่านไปนะคะ เขาเหมือนจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเดินหันหลัง หรือเดินถอยหลังหรือวนกลับไปที่เก่าอะเหมือนเดินหน้าก็คือมองไปข้างหน้าอย่างเดียว ต่อไปค่ะมังกร เก้าดาบ สำหรับคนนี้นะ เขายังคิดถึง เขายังฝันถึง เขายังมีความรู้สึกในบางโมเมนต์ที่ยังเสียใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเขากับคุณ มีโอกาสที่เขาจะยังทักมา หรือ take action มา ถ้าเขาปิดกั้นหรือบล็อก เขาก็จะปลดบล็อกนะคะ แล้วส่งสัญญาณบางอย่างมา ต่อไปค่ะ กุมภ์ กุมภ์กลับมาไหมคะ Queen of Cups Hermit คิดถึงนะ คิดถึงแต่ไม่ทำอะไร แค่คิดถึงอย่างเดียว เท่านั้น และเขาก็ใช้ชีวิตของเขาต่อไป คิดถึงในช่วงเวลาแบบดึกๆกลางคืนนะคะ ในช่วงเวลาบางโมเมนต์ที่เขาหวั่นไหว หรือต้องการความรัก บางโมเมนต์ที่เขาไปเจอบางอย่าง และนึกถึงนะคะ สุดท้ายนะคะ มีนกลับมาไหมคะ กลับมาหาชาวธาตุน้ำไหม Wheel of Fortune 2เหรียญ กลับมานะคะ มีโอกาสที่จะวนกลับมา เขายังนึกถึงคุณ แต่อาจจะพ่วงมาด้วยตัวเลือกนะ ตัวเลือก หรือลังเลชั่งจิตสองจิตสองใจ มีทั้งเรื่องราวดีๆ ระหว่างคุณกับเขา และเรื่องราวที่ไม่ดีระหว่างคุณกับเขา มันทำให้เขาแบบยังไงดี จะ take action กลับมาไหม ใจก็ยังต้องการนะ แต่ก็กลัวเรื่องปัญหาเดิมๆ ปัญหาเก่าๆ จะกลับมาหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุน้ำก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ